วันนี้มาดู DNA ของพี่เฟรนด์สุนัขพันธุ์ผสมสุดหล่ออีกคนหนึ่งค่ะ เห็นหน้าตาแบบนี้มีผสมมาหลายสีขนาดนี้ ทุกคนเดาออกกันไหมคะว่าพี่เฟรนด์น่าจะผสมสายพันธุ์อะไรมาบ้าง คุณแม่พี่เฟรนด์บอกว่าสีแบบนี้น่าจะผสมวัวมาแน่นอนค่ะ นึกว่าพี่เฟรนด์จะมีสายพันธุ์เยอะกว่าหนูยิ้มแต่พี่เฟรนด์มีแค่ 19 สายพันธุ์ค่ะ เบื้องต้นคล้ายๆกันนะคะ มีไทยหลังอานตามด้วยฉิงชวนจินโดะมาเหมือนกันเลยค่ะ แต่ที่ตลกมากก็คือพี่เฟรนด์ผสมชิวาวามาถึง 9%ค่ะ แถมยังมีดัชชุนอีก 2%ด้วย และยังมีสายพันธุ์สุดท้ายนี่อ่านว่าอะไรเนี่ยเซอร์กูจิโออิตาเลียโนไม่ทราบว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ มาถึงเรื่องของลักษณะที่ถือว่าหมาพันธุ์ผสมจะมีเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวมากๆเลยค่ะ เรื่องของสีขนนะคะของพี่เฟรนเขาจะบอกว่ามียีนที่เป็นขนสีแดง1ก๊อปปี้นะคะ แต่ว่าไม่ปรากฏออกมา มียีนที่เป็นจุดสีแทนนะคะ1ก๊อปปี้ซึ่งอันนี้ก็ปรากฏให้เห็นค่ะ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าเขาพบ 2 ลักษณะพิเศษ pattern ขนของพี่เฟรนนะคะ อันแรกเป็นลักษณะที่มีสีด่างๆนะคะ แล้วอันที่ 2 ก็คือมีอานสีน้ำตาลและสีดำค่ะ อันนี้น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่าพี่เฟรนมี DNA ที่ไม่ค่อยมีการผลัดขนสักเท่าไหร่ค่ะ ส่วนอันนี้เขาบอกว่าพี่เฟรนมี DNA ของลักษณะขนที่เป็นหลังอานค่ะ เอาลักษณะสีและขนของพี่เฟรนมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลักษณะหลังอานและมีขนที่มีสีด่างแล้วก็มี tan point ด้วย เทียบกันให้ดูชัดๆกับพี่หลงเลยค่ะ เทียบกับหนูยิ้มบ้าง สุนัขพันธุ์ผสมแต่ละตัวมีความ unique มากจริงๆค่ะ พวกผมน่ารักไหมครับ